พระอาจารย์ท่านบอกว่า มหา ไอ้ท่านจะต้องไปพูดเรื่อง พระรัตนตรัย ท่านต้องไปสอนเรื่องพระรัตนตรัย ถ้าท่านไม่ลำลึกพระรัตนตรัย ถ้าท่านไม่รู้เรื่องเลยพระรัตนตรัยแนบจิตเป็นยังไงแล้วท่านจะไปสอนคนยังไง ท่านว่าอย่างนี้ ถามว่าอาตมาโง่ไหม ไม่ได้โง่นะ เพราะว่า พระรัตนตรัยเนี่ยอาตมารู้ตั้งแต่ เอาง่ายๆเลยเข้าใจคำว่าพระรัตนตรัยเนี่ย ตั้งแต่ยังไม่ได้บวชด้วยซ้ำไป นะ แต่เพียงแต่ว่าอันนั้นนะคืออีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวจะคุยในรูปแบบนั้นอีกทีหนึ่งอันรูปแบบนี้ธรรมราวังเนี่ยเป็นการ ให้เราเนี่ยเข้าถึงพระรัตนตรัยโดยการแบบลำลึกซ้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมา วันที่17มีนาคมเนี่ยทำไมอาตมาต้องเลือกวันที่17มีนาคมเพราะว่า วันนั้นเนี่ยดูนาทีด้วยนะครูเงาะ อาตมาบอกตรงว่าคุยนานไม่ได้ ต้องตรงเวลาหน่อยนะให้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะ คือวันที่17มีนาเนี่ยเป็นวันที่อาตมาต้องพานักศึกษามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ย พวกที่เขาเรียนจบปี 4คือมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งนี่ถ้าหากว่า จบ คือถ้าจบปีการศึกษาจบปริญญาตรีเนี่ยจะต้องออกกรรมฐานมหามกุฏนี่ออกกรรมฐาน15วัน อาตมาก็เลยพานักศึกษาออกกรรมฐาน15วันที่วังน้ำเขียวสำนัก ศูนย์ปฏิบัติธรรมวังน้ำเขียวสาขาหลวงพ่อวัดสังฆทาน ไปอยู่นั่น15วัน ด้วยคำสั่งของครูบาอาจารย์ ของตนเองซึ่ง ปัจจุบันตั้งแต่วันที่ ได้มาบวชกับท่านก็ลงใจว่าท่านเป็นอาจารย์ ถ้าสมัยก่อนสั่งอาตมาไม่ได้ เพราะเป็นเพื่อนกัน แต่ปัจจุบันนี้ท่านสั่งอะไรก็ให้ตามท่าน ท่านว่ามหาต้องรำลึกพระรัตนตรัยนะให้มันแนบจิตก็โอเคละครูบาอาจารย์สั่งมาก็เลย17มีนาคมก็บอกลูกศิษย์ทุกคนที่เข้ากรรมฐานว่าอาจารย์จะงดอาหาร15วัน งดอาหารนะโยมไม่ฉันอาหาร15วัน หนักกว่าท่านมหาต้นอีก ท่านมหาต้นนี่เนสัชชิก1วันนี่ก็ไม่เท่าไหร่ นะ อาตมานี่งดอาหารเลย15วัน แล้วจะรำลึกพระรัตนตรัยเนี่ยให้ได้ ภายใน7วันถ้าไม่แนบจิตก็จะปล่อยมันเลยไม่เอาแล้ว พูดได้ไงว่าถ้า7วัน7คืนนี่ ถ้าไม่แนบจิตไม่อยู่ในสมองไม่อยู่ในความคิดไม่อยู่ในความฝันไม่อยู่ในความรู้สึกอะไรก็ไปละขอลาละพระรัตนตรัยเอวังไม่เอาแล้ว17มีนาคมนี่ญาติโยม ฉัน น้ำฉันโน่นฉันนี่ทำโน่นทำนี่กิจวัตรทุกอย่างเนี่ยอยู่แต่เรื่องเดียวพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าและอยู่ในหัวใจและอยู่ในความรู้สึกไปนั่น ระลึกอยู่เรื่องเดียว ระลึกอยู่เรื่องเดียวพาเขาเดินจงกรม ข้างภูเขาใหญ่เนี่ย ใครไปภูเขาใหญ่อยู่แถววังน้ำเขียวเนี่ย เส้นทางข้างๆภูเขาใหญ่มันจะมีเส้นทางเขาเรียกเส้นทางช้างลงบ้างกระทิงลงบ้างอะไรลงบ้างแถวนั้นแหละ เช้ามาอาตมาก็พาเดินแล้วพาเดินก็บอกนักศึกษาว่าให้รำลึกพระรัตนตรัยพร้อมกันทั้งหมด ห้ามทำอย่างอื่นนะให้นึกอยู่ในหัวใจว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้าว่าอันไป ลึกไป